ชุดที่สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า
ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การแทรก ปรับขนาด เปลี่ยนสี และใส่เอฟเฟกต์ให้กับภาพ ให้เราไปที่แถบ Insert ไปที่ Picture จะขึ้นหน้าต่าง Insert Picture เมื่อขึ้นหน้าต่าง Insert Picture ให้เราเลือกรูปภาพที่ต้องการ เมื่อได้รูปภาพที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ปรับขนาดภาพตามความเหมาะสม ในรูปภาพนี้สามารถย่อขยายได้โดยการกดชิปเพื่อให้ขนาดภาพดูมีความสมดุล จากนั้นทำการปรับเปลี่ยนสีของภาพในเมนู Corrections จะได้รูปภาพรูปแบบของภาพตามสไตล์ที่คุณกำหนดถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า ปรับแต่งข้อความและจัดรูปแบบหน้านำเสนอ ทำการพิมพ์ข้อความโดยไปที่ Text Box พิมพ์ข้อความตามความต้องการ ในที่นี้เราพิมพ์เป็นสโลแกน ปรับขนาดของข้อความและจัดตำแหน่งของข้อความให้มีความสมดุลกับพื้นที่จัดวาง อาจมีการเปลี่ยนสีหรือเพิ่มมิติให้กับข้อความตามความเหมาะสมกับพื้นที่การจัดวาง เมื่อปรับตกแต่งข้อความหรือรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ให้ดูองค์ประกอบของสไลด์ว่ามีความสมดุลแล้วหรือยัง เมื่อสไลด์มีความสมดุลของภาพและข้อความเรียบร้อยแล้ว ถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การกำหนดโครงสร้างและพื้นหลังของสไลด์ การกำหนดโครงสร้างและพื้นหลังของสไลด์ ให้ไปที่ Design ไปที่ Page Setup จะขึ้นหน้าต่าง Page Setup ให้เลือก Slide Size for ตามความต้องการ กดโอเค จะได้ขนาดของสไลด์ เลือกเมนู Background Style เลือกสไตล์ให้กับสีพื้นหลังของสไลด์ เมื่อได้สีพื้นหลังของสไลด์ ให้เราเลือกที่ Format Background ในส่วนตรงนี้ เมื่อได้ Format Background เรียบร้อยแล้ว ให้เลือกค่า Fill ให้กับพื้นหลัง ถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การเพิ่มสไลด์และปรับสีให้กับพื้นหลัง คลิกเมาส์ที่สไลด์ที่ หนึ่ง คลิกขวาเลือก New Slide จากนั้นเลือกสไลด์ที่ สอง คลิกขวา เลือกเมนู Format Background กำหนดค่า Fill การกำหนดค่า Fill ให้กับพื้นหลังของสไลด์ จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับสไลด์ เมื่อกำหนดค่า Fill เรียบร้อยถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การใช้ Word Art และ Picture Style ไปที่แท็บ Insert จากนั้นไปที่เมนู Word Art เลือกรูปแบบตามความต้องการ เมื่อได้รูปแบบแล้วให้พิมพ์ข้อความลงบนสไลด์ แล้วไปที่ Insert ไปที่ Picture จะขึ้นหน้าต่าง Insert Picture จากนั้นให้เราเลือก Insert รูปภาพหรือเพิ่มรูปภาพของเราลงบนสไลด์ คลิก Insert เมื่อได้รูปภาพที่ต้องการ จากนั้นให้จัดวางรูปภาพตามพื้นที่ของสไลด์ ให้มีความสวยงาม ถ้าเราต้องการรูปภาพเพิ่มให้ทำในรูปแบบเดิม ไปที่ Insert ไปที่ Picture จะขึ้นหน้าต่าง Insert Picture ให้เราเลือกภาพที่ต้องการและ Insert รูปภาพลงบนสไลด์ จัดวางรูปภาพตามความเหมาะสม เมื่อเราได้รูปภาพที่ต้องการแล้วเราอยากจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพ ให้เราดูที่ด้านบน จะมีแท็บ Format ในแท็บ Format จะมีรูปแบบเอฟเฟกต์ของการตกแต่งของภาพมากมาย สามารถเลือกแบบเอฟเฟกต์ได้ตามความต้องการ เมื่อเราได้เอฟเฟกต์ได้รูปภาพตามความต้องการเรียบร้อยแล้ว ถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การคัดลอกสไลด์ และการปรับเปลี่ยนข้อมูล คลิกขวาที่สไลด์ สอง กดเลือกคำสั่ง Duplicate เลือกคำสั่ง Duplicate Slide จะเพิ่มสไลด์ที่ สาม มาในรูปแบบเดียวกับสไลด์ที่ สอง ในสไลด์ที่ สาม เราจะไม่ต้องการรูปภาพที่เหมือนกับสไลด์ที่ สอง เราจะทำการ Delete โดยการคลิกในแต่ละรูปแล้วกด Delete จะเป็นการลบรูปภาพหรือข้อความออกจากสไลด์นั้นๆ เมื่อเรากด Delete รูปภาพหรือข้อความจะหายไป เราสามารถจัดองค์ประกอบในสไลด์ที่ สาม ได้ใหม่ เมื่อเราจัดองค์ประกอบในสไลด์ที่ สาม เรียบร้อยแล้ว ถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การแทรกและตกแต่งรูปภาพ คลิกขวาที่สไลด์ที่ สาม เลือกคำสั่ง Duplicate Slide คำสั่ง Duplicate Slide จะ Copy สไลด์ที่ สาม เพิ่มขึ้นมาเป็นสไลด์ที่ สี่ จากนั้นให้เราลบรูปภาพของสไลด์ที่ สี่ ออก ปรับเปลี่ยนข้อความตามความต้องการ เมื่อเราจัดการข้อความเรียบร้อยแล้ว ให้เรา insert ภาพลงมาที่สไลด์ เราจะเห็นได้ว่าภาพที่ลงมาบนสไลด์มีความยาวจนเกินไป เราจะต้องการตัดโดยการ crop ให้เลือกที่คำสั่ง crop แล้ว crop ในส่วนที่เราต้องการ เมื่อ crop ในส่วนที่ต้องการได้แล้ว ให้กดในพื้นที่ว่าง จะเป็นการเสร็จสิ้นการ crop ทำการตกแต่งภาพโดยใช้แท็บ Border เมื่อตกแต่งภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วถือเป็นการเสร็จสิ้น ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การแทรกวิดีโอ ให้เราไปที่สไลด์ที่ สี่ คลิกขวา ให้เราเลือกคำสั่ง Duplicate Slide จะเพิ่มสไลด์ที่ ห้า ขึ้นมา จากนั้นให้เรากด Shift บวกด้วยการ Select วัตถุในสไลด์ที่ ห้า ที่เราไม่ต้องการ จากนั้นกด Delete เพื่อลบวัตถุเหล่านั้นหรือรูปภาพ แก้ไขข้อความตามความต้องการ เมื่อแก้ไขข้อความเสร็จแล้วปรับเอฟเฟกต์ตามความต้องการ เพื่อสร้างมิติให้แก่ตัวหนังสือ ปรับแต่งตัวหนังสือเสร็จเรียบร้อย ให้เราไปที่ Insert เพื่อที่จะใส่ไฟล์วิดีโอ หลังจากนั้นเลือกวิดีโอ เลือกวิดีโอ from file จะขึ้นหน้าต่าง Insert วิดีโอขึ้นมา ให้เราไปที่ไฟล์วิดีโอที่เราจัดเตรียมเก็บไว้ เลือกไฟล์วิดีโอ Insert จะเกิดหน้าต่างสำหรับไฟล์วิดีโอขึ้นมาบนสไลด์ ให้เลือกที่เมนูวิดีโอ หรือแท็บ Format หลังจากนั้น เมื่อเราได้ไฟล์วิดีโอเรียบร้อย จัดแต่งไฟล์วิดีโอตามความต้องการบนหน้าสไลด์ หรือเพิ่มเติมตัวหนังสือตามความต้องการ เราสามารถ play วิดีโอได้ ก็ต่อเมื่อกด Preview เมื่อเราได้ไฟล์วิดีโอมาแล้ว ถือเป็นการเสร็จสิ้นในการ Insert ไฟล์วิดีโอ ชุดการเรียนรู้ที่ สาม การสร้างงานนำเสนอสินค้า การจัดการกับไฟล์ข้อมูล ให้เราไปที่ไฟล์ หลังจากนั้นเลือก Save As จะขึ้นหน้าต่าง Save As ขึ้นมา เมื่อได้หน้าต่าง Save As เรียบร้อย ให้ตั้งชื่อไฟล์ที่ File Name เมื่อตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อย ให้เราเลือกพื้นที่สำหรับเก็บไฟล์ที่เราต้องการเซฟ เมื่อเราได้ที่เก็บไฟล์เรียบร้อย ให้เรากดเซฟ ถือเป็นการสิ้นสุดการเซฟไฟล์